สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ วันนี้เปิดร้านวันแรกเดี๋ยวเรามาดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ ได้ข่าวได้แมงดามาเยอะนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาต้มแมงดาสดๆกันนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเลย นี่แมงดาเราสดๆมาเป็นกะละมังเลย นี่ยังตายยังเดินอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้ดราม่านะครับ เราเอามาทำเป็นของกินนะครับ นี่ ต้มกันสดๆเลยที่ร้านเรา แมงดาสดนะครับ ของเราสดจริงนะครับ ไม่ได้จกตานะครับ แมงดาฟิตเราก็ไม่ใช้นะครับ นี่บอกแล้วหนุ่มเมืองชล Channel มาเจาะลึก ต้มแมงดาสดๆเลย ต้มเราก็จะมีการจับเวลานะครับ เป็นเทคนิคการต้มนะครับนี่ยังเยอะอยู่เลย ใครอยากกินยำไข่แมงดามาที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์เลยนะครับ แมงดาสดๆครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับ นี่ แมงดาสดๆเลย ได้เป็นหม้อเลย นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูยำต่อนะครับ นี่แมงดาได้เป็นหม้อเลย เดี๋ยวเราไปดูยำต่อนะครับ ครับ เรามาดูยำเจเปิลกันนะครับ นี่เป็นยำไข่ปลาเลเซียวนะครับ ขอดูใกล้ๆหน่อย แยกน้ำยำนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100 บาทนะครับ นี่เป็นไง จุกๆครับ ไข่เต็มกล่องครับ นี่เปิดร้านมาวันแรกปังเลยนะครับ แดดเป็นทันตกเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีด้วยนะครับ นี่น้ำยำแยกน้ำยำนะครับอันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำเบคอน
ยำเบคอน70 บาทนะครับ หยุดไป2 วันแม่ค้าหน้าตาแจ่มใสวันนี้แลอารมณ์ดีนะครับ
ดีมากเลย
นะ
อารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีอะครับ ได้หยุดไป2 วันพักผ่อนนะครับ นี่แยกน้ำยำแยกน้ำยำ นี่เป็นยำเบคอนนะครับ70 บาทนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะพามาดูร้านเจเปิ้ลเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูตลอดนะครับ นี่รถต่อครับ นี่เบคอนเบคอน
นี่ค่ะยำเบคอน
นี่เป็นไงจุกๆบอกแล้วให้อิ่มเลยทั้งแซ่บทั้งอิ่มเลย หมูยอ อันนี้อะไรครับเนี่ย
แมงกะพรุนค่ะ
โอ้แมงกะพรุนก็มี ไข่ปลาเลเซียวครับใครชอบกินไข่ครับ นี่ไปอีกแล้วใส่กล่องกลับบ้านแยกน้ำยำนะครับ ชุดที่2ไปแล้วนะครับ เหลือตำข้าวโพดไข่เค็ม
พี่ตำข้าวโพดไข่เค็มใช่ไหมคะพี่ป่ะ พี่คะตำข้าวโพดไข่เค็มตำไปเลยไหมคะ แยก
ตำข้าวโพดไข่เค็มแยกน้ำยำก็ได้นี่ไม่ธรรมดาบอกแล้วร้านเจ๊ เดี๋ยวพาไปลงครกกันเดี๋ยวไปดูครก นี่ตำข้าวโพดไข่เค็มนะ นี่ประเดิมครกแรกเลยเปิดร้านใหม่ แม่ครกใสๆเลยเห็นไหมปลาร้าก็ยังไม่เปื้อนยังไม่เปื้อนพริกเปื้อน เปื้อนอะไรเลยนะครับประเดิมครกแรกเลยนะครับ นี่ตำข้าวโพดไข่เค็มแยกน้ำตำเหรอครับ
ใช่ค่ะแยก
แยกน้ำตำนะครับนี่พาทะลุครกเลย วันนี้แม่ค้าแลหน้าตาแจ่มใสนะครับเหมือนได้ปลดปล่อย อารมณ์ดีวันนี้แม่ค้าอารมณ์ดีนะครับ หยุดไป2 วันพักผ่อนกันยาวๆครับ นี่น้ำเชื่อมสูตรพิเศษนะครับนี่ น้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษเลยไม่เหมือนใครครับรับเฉพาะนะครับ เน้นย้ำนะครับมะนาวสดแท้ 100% นะครับนี่บีบกันเห็นนี่เป็นไง เป็นไงให้กันเป็นลูก2 ลูกเลยนะ นี่2 ลูกเลย มะนาวถูกมะนาวแพงเจ๊ให้แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับนี่เสร็จแล้วแยกน้ำยำ
ตะวัน ข้าวโพดแช่ยัง
ไปแล้วบอกแล้วตำข้าวโพดก็แยกน้ำยำได้เป็นไง ไม่ธรรมดาบอกแล้วร้านนี้ ไปแล้วไปแล้ว
ตะวันมาตัดกระดาษโถอันนี้ให้เจ๊หน่อยได้หรอ
นี่ข้าวโพดต้มกันใหม่ๆเลยนะข้าวโพดต้มวันต่อวันนะครับไม่มีค้างนะครับ นี่ต้มวันต่อวันเลยนะครับเจ๊
ใช่ค่ะ
นี่ฝักใหญ่ๆเป็นไง เป็นไงเป็นไงให้ทั้งฝักให้ทั้งฝักนะ ถ้าฝักเล็กเจ๊บอกให้สอง เปิดร้านมาลูกค้าก็เข้ารัวๆเลยนะครับ นี่สวยงามครับตำข้าวโพด ตำข้าวโพดแยกน้ำยำนะแยกน้ำตำนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่จัดเป็นชุดอย่างนี้เลยนะนี่ให้เป็นชุดเลย นี่ไข่เค็มเป็นไงไข่เค็ม บอกแล้วแยกน้ำยำเราก็ทำให้นะครับตำก็แยกน้ำยำนะครับ ตามใจลูกค้านะครับร้านนี้ จดได้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วเป็นไงสวยงามไหม ถ่ายรูปหน่อยหนูสวย ได้แล้ว3ชุด
110 ร้อยเท่าไหร่นะ
220
ลงมีที่ใส่อะไรมา
เน้นเครื่องได้เลยครับหมึกกุ้งพวกไส้กรอกอะไรเนี่ยครับ
อันนี้ได้แล้วค่ะของพี่นะคะ220ค่ะ
แล้วลูกค้ารับไปแล้วนี่ เรามาดูเมนูนี้สุดท้ายนะครับ เป็นยำปูม้าพิเศษนะครับปักที่หลักได้เลยนะครับ แยกน้ำยำอีกแล้วนะครับ ที่หลักเลยครับ
ค่ะ จ้าจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ วันนี้แม่ค้าหน้าตาแจ่มใสนะครับอารมณ์ดีครับ นี่ยำปูม้า100 บาทนะครับพิเศษนะครับ ถ้าปกติชุดเท่าไหร่เจ๊
จ้า80ค่ะปกติ
นี่ปกติชุดละ80 บาท พิเศษเราให้100 บาทนะครับ
ก็ไปซื้อร้านเราอ่ะ
4ตัวเลยนะครับ100 บาท นี่จัดเต็มเลยนะครับ นี่ 100 บาท
เชิญเลยค่ะ
จดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ อัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ให้ดูตลอดนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ นี่เปิดร้านมายำไม่ได้หยุดเลยนะครับยำรัวๆเลยนะครับ เปิดร้านวันแรกก็ปังมากนะครับ นี่ยำปูม้า100 บาทนะครับ ร้านเราเป็นปูอวนลอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ใช้อวนลอยด้วยไม่ใช่ปูลากนะครับปูลากเป็นไงเจ๊
เนื้อจะเป็นโคลน
โอ้โคลนจะเยอะเนาะ
ค่ะอันนี้จะไม่มีโคลน
นี่อันนี้ไม่มีโคลนเลยนะครับ เนื้อใสๆเลยนะครับ ราคาแพงกว่าครับ
แพงกว่า
โอ้ราคาแพงกว่าอวนลากนะครับอวนลอย
รอยเต็มที่
นี่ เจ๊ดูไม่มีโคลนเลยนะ จุกๆเลยพิเศษ100 บาท เรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายครับลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับนี่ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ จะชอบสุกชอบดิบ บอกเจ๊ได้เลยนะครับเจ๊ทำสุกทำดิบได้นะครับ เหมือนที่พี่ที่แล้วนะครับยำปูม้าลวกสุกก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูหน้าตากัน นี่จุกๆเลยนะ100จุกๆเลย เป็นไงเป็นไง100 บาทเป็นไงบอกแล้ว ไม่ได้แซ่บธรรมดานะครับอิ่มด้วยนะครับร้านนี้ ปูเราใช้ปูออนลอยนะครับปูไม่มีโคลนเลยนะครับ ปิดกล่องได้ไหมครับ <laughs> พิเศษ100 บาทเดี๋ยวมาดูปิดกล่องได้ไหมครับ จุกๆครับบอกแล้วจุกๆปูไข่ด้วย นี่ ได้บังคับขู่เข็นนะครับกล่อง ปิดไม่ได้นะครับ บอกแล้วนี่เป็นไงไปแล้ว ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่มาร้านเปิ้ลยำมาป้ายนี้เลยนะครับ นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราพาไปดูใหม่นะครับขอบคุณครับ